เนี่ย
อยู่ที่นี่เขาละดังกว่าเขา สีมือดีนะนี่
เออ ฝีมือดีไหม
ทำอะไรดอกรักนะ
ร้อยไว อ่ะร้อยไวมาก
ทำ
พี่บอกถ้าร้อยไม่ไวไม่ทันกิน
เออ
ถามจริงๆเนี่ย
ลุง
ที่ทำเนี่ย ใครมีเงินมากกว่ากัน คนไหนรวยกว่าเนี่ยสองคนเนี้ย
สู้ลุงไม่ได้
อ่าใช่ไหม
ตาม
ไม่แกจะเป็นคนจัดให้ไงเออถ้าแกเก็บกิ๊บติ๊บเก็บอะไรแกก็จะเป็นคนเอามาให้นะเออ
อ่า
แล้วแต่แกจะให้นะ
ลุง ถามจริงวันหนึ่งเนี่ย เงินที่ไปซื้อดอกไม้เนี่ยเมื่อกี้คุยกับพี่ตี้เนี่ยบางวันใช้เยอะใช่ไหมหลาย
เยอะ
ประมาณ
พัน
เยอะเหมือนกันครับ
3-4 พันแหละ
แต่ขายได้ประมาณ5,000
แล้ว แต่ดอกไม้ขึ้นไหมดอกไม้ลงนะ
เวลาดอกไม้มันถูกมันก็ได้เยอะกำไรเยอะแล้วดอกไม้แพง
กำไรต่อวันประมาณ2,000
ก็อยู่เนี่ยพันกว่า2,000นี่แหละ
พันกว่า2,000คุ้มค่ารถไหมลุงค่ารถไปขายเนี่ย
ก็คุ้มเพราะว่าแกได้ทิปด้วยไง
คุ้มอยู่ครับคุ้ม
จริงเหรอ
อ่า
ไอ้
ยัง
คุ้มอยู่แล้ว
พวงมาลัยเนี่ย
มันก็พออยู่ได้หรอกครับ
พออยู่ได้
พออยู่
ได้ติปมากสุดวันหนึ่งเท่าไหร่
ก็ตัวนี้ ลุงบอกไม่ได้เหมือนกันครับ
เป็นบางวัน
มันไม่แน่หรอก
อ่ะที่เคยได้มากสุดอะ
ก็
มากสุดอ่ะ
มากสุดที่เคยได้มาเฮ้ยทำไมวันนี้ได้ติปมากเยอะขนาดนี้
ก็เคยได้แบงค์พันนะบางวันเขาให้แบงค์พันมาด้วยนะไม่ต้องซื้อของเลยก็ให้มาเลย
มันเป็นบางวัน มันเป็นบางวันครับ
หรอ
เออ ให้ฟรีๆเออ
จริงเหรอลุง
ได้อยู่กรุงเทพแต่ยังไม่เจอหมื่นนะ
บางครั้ง บางครั้งเขาซื้อแค่พวงเดียวเขาก็ให้แบงค์ร้อยมาไม่ต้องทอน
นี่ ลุงคะถ้าลุงได้ติปเป็นหมื่นเนี่ยหนูจะมาขายพวงมาลัยกับลุงแล้วนะเดี๋ยวห
ลุงว่าวันไหนมันจะเจอ หมื่นลุงคิดว่านะ
นูจะลงทุนให้นะ
ลุงคิดอยู่ครับ
แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยพอใครก็ตามที่เห็นลุงเนี่ย เหมือนเขา
เขาราคาของแกเขาไม่เคยต่อไงเออ
ลุงขายพวงเท่าไหร่เนี่ยพวงมาลัยปกติ
อันนี้ 10 บาท
ก็ 20 บาทเดี๋ยววันนี้ก็บอกหลายคนอยู่คนก็ไปซื้อ
เออเขาบอกให้แกขาย20 20นะ
แล้วทำไมไม่ขาย20
ก็ลุงเครื่องเขาบอกว่าให้ลุงขาย20บอกลุงหลายคน
บางครั้งก็คิดหน้าคิดหลังเวลามันแพงแกก็ขาย20นะเวลามันถูกแกก็ขายไม่ดู
ครับผม ไอ้คนทำนี่ละบอกลุง
ว่า
เรื่องมันเรื่องต่อเรื่องไง
เออก็บอกให้ขาย10 บาทสงสารลูกค้าไง
โอ้ยจากยังไงลุงคิดไปคิดมาพูด
แกก็ขายขาย20 เขาบอกให้ขาย 20ทางนี้บอกให้ขาย 10 บาทสงสารลูกค้าไง
ไปมา แต่ลุงมันเป็นอย่างนี้เนาะลุงจะพูดให้ฟังนะ
อืม
ลุงนี่การขายนี่การเงินการขายนี่
อืม
ลุงรู้กว่าเขา
อืม
อย่างนี้นะลุงจะพูดให้ฟังอีก
ค่ะ
เพราะลุงเนี่ยมันเป็นหัวการค้า
เออ
นี่
หัวการค้านี่คือยังไง
หัวการค้านี่ มันดู ดูเนื้อผ้าก่อนใช่ไหม
อืม
เนื้อผ้าเนี่ย เนื้อผ้าอย่างดอกไม้ใช่ไหม
อ่า
มันสวย
อืม
แล้วเรามีหัวการค้าด้วยนะ
อืม
เรื่องค้าขายเนี่ยนะครับถ้าคนไม่รู้แต่พูดเฉยๆไม่มีหัวการค้าเนี่ยไปไม่รอดนะครับค้าขายแล้ว
อืม
ต้องไม่รู้ถอยหน้าถอยหลังอยู่นั่นจะได้เงินหรือไม่ได้ก็ไม่รู้เรื่องนี่เขาว่าไม่มัน ว่าเขาว่าคนไม่มีหัวการค้า
อืม
คนหัวการค้านี่ยังลุงนี่ ดูเบิ่งผมอะไรช่วยๆใช่ไหม
ค่ะ
ลุงเอาออกจาก
ราคาเท่าไหร่
โรงงานนี่ใช่ไหม
อืม
ออกจากนี้ลุงไปขาย
นี่ลุงเขาจะเรียกที่นี่ว่าโรงงานนะ
ใช่
อืม
เป็นงานเล็กๆของแก
วันนี้ ลุงก็ได้ออกไปขาย
อืม
ลุงคิดเอาใหม่เลย คิดเอาในสมอง
ขนาดบอกให้แกขาย10 บาทเฮ้ยเอาไปทำไม10 บาทมันเสียเวลาเหนื่อย
อ้าวเราก็ต้
อืม
มันแพงอยู่แล้วลงทุนวันละ 3,000 4,000
องบวกใช่ไหม
อืม
บวกลบคูณหาร คนทำคนขาย
อืมค่ารถอีก
ค่ารถอีก
เห็นบอกว่าลุงก็จะมีรถมารับประจำ
รถตุ๊กตุ๊กให้คนในซอยนี่แหละ วันหนึ่งนะเฉพาะค่ารถไปขายไปซื้อนี่500
อืม
เพราะว่าแกเฉพาะแกไปขายก็ประมาณ
พว
200-300แล้ว300 กว่าบาท
กไปขายดอกไม้นะ
ตอนเช้าไป ตอนเช้าไป80ขา
พว
อืม
มาก็80ตอนเย็นไป80มา80มันเท่าไหร่อ่ะ
อืม อืม
แล้วคนไปซื้ออีกล่ะไปกลับอ่ะ
กไปขายดอกไม้แถวนี้นะลุงจะพูดให้ฟังนะ ถ้ามันขายของไม่เป็นนี่ไม่คุ้มค่ารถ ลุงคิดอยู่คนเดียวของ
อืม
เฉพาะค่ารถก็ปาไปเท่าไหร่ครึ่งคันแล้ว
ลุงแต่ลุง ไม่พูดให้เขาฟังนะ
อืม
ลุงไม่พูดให้เขาฟังนะเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา นี่ลุงคิดเอาอย่างนี้พอ ถ้าลุงอยู่ได้ลุงก็อยู่ได้
อืม
ถ้าลุงอยู่ไม่ได้ก็จบ
อืม
เขาอยู่ได้ก็ได้ถ้าเขาอยู่ไม่ได้ก็จบ
อืม
นี่ลุงคิดเอาอย่างนี้ คิดแง่นี่นะ
อืม
ถูกไหมลุงพูดถูกไหม
แล้วเวลาลุงไปขายเนี่ย ลุงเขาเรียกว่าลุงมีลูกค้าประจำเยอะไหมคะ
ก็ตามธรรมดาในลุงมาขาย มาหลายปีนะพอใช้ได้ลูกหลานใช้ได้
มีลูกค้าประจำ
ครับผม
แล้วเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย ลุงได้เงินเท่าไหร่
ฮะ
จากการขายพวงมาลัย
ก็
ถ้าเป็นรายเดือน
มันจะจำนวนเลยไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวนี้ก็คือเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้นะ
อืมมันขึ้นขึ้นลงลง
ครับผม มันเอาแน่นอนไม่ได้
อืม
ลุงก็คิดอยู่เหมือนกันแหละตัวนี้
อืม
มันขึ้นเดี๋ยวก็ลงเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็ลงอย่างนี้นะ มันจะ เราจะว่า 30,000 หรือ 20,000 อย่างนี้เราก็ว่าไม่ถูกอีก
อืม
ว่าไม่ถูกอีกเลยก็เหมือนรู้เศรษฐกิจเป็นอย่างนี้ใช่ไหมประเทศไทยมันเป็นยังไงทุกวัน
อืม
แล้ววันนี้ เงินก็หายากหน่อย ของก็ขึ้นราคา
อืม
นี่มันสับสนกันเลยนะ
อืม
ลุงเลยคิดไปคิดมากอะ หนักใจเหมือนกันล่ะ คนที่หาเงินหากิน ใส่สมองก็หนักใจเหมือนกันนะ
อืม
เงินหายาก ของแพง นี่ตัวนี้ละ
แล้วลุง มีหนี้สินอะไรไหมคะ
ลุงไม่มีครับลุงไม่สร้างนี่เลยลุงไม่เอาลุงแล้วก็ลุง
ลุงไม่สร้างหนี้เลย อืม
จะไปโกหก ยืมเงินเขา400 500อย่างนั้นลุงไม่เอา
อืม
นิสัยลุงไม่ชอบ
ไม่ชอบยืมเงินใครด้วย
ไม่ชอบครับผม